วันนี้เราจะเอาบอลสีห้าหมื่นลูกนะครับผมไปแกล้งพี่เมย์กันเราจะเอาบอลสีไปวางไว้หน้าห้องพี่เมย์พอพี่เมย์ตื่นนอนมาปุ๊บเปิดประตูปั๊บบอลสีห้าหมื่นลูกจะถล่มเข้าไปในห้องนอนพี่เมย์ครับผม มันเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเราจะแกล้งพี่เมย์ดีหรือเปล่าอะครับทุกคนอ๋อ ตื่นนอนมาโดนบอลถล่มห้าหมื่นลูกโอ้ยมันเยอะไปไหมอะพี่ก๊อต
เยอะมาก
ตอนนี้พี่เมย์นะครับผมเป็นเจ้าหญิงนะครับบรรทมอยู่ห้องนี้นี่เดี๋ยวเราจะดักตะข่ายไว้หน้าห้องนอนพี่เมย์แบบนี้นะครับผม
อ่า
เพื่อที่จะทำให้พี่เมย์เนี่ยบอลมาสูงๆใช่ไหมพี่เมย์เปิดประตูมาปั๊บเซอร์ไพรส์ motherfucker
เรียบร้อย
โอเคเขาบอกว่าอย่าแกล้งพี่เมย์บ่อยเราเราเราจะทำจริงเหรอ
เออขออีกสักคลิปหนึ่งไม่เป็นไรหรอก
อีกสักคลิปสองคลิปสามคลิปสี่คลิปห้าคลิปหกคลิปเจ็ดคลิปแปดคลิปพันคลิปก็มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งไปถล่มพี่เมย์ด้วยบอลสีห้าหมื่นลูกครับผม
เออ <laughs>
Let's do it เดี๋ยวเราจะเอาไอ้บอลเนี้ยไปไว้ในตะข่ายด้านหน้าห้องพี่เมย์นะครับผมแต่ว่าผมจะเอากล้องเนี่ยเข้าไปตั้งกล้องมุมต่างๆในห้องพี่เมย์ก่อนแบบเงียบๆนะครับตามมาฮะ
อันนี้อะไรหลบเลเซอร์เหรอ ไม่ใช่
ปฏิบัติการครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม นอนอยู่ไหม สะดุด โอเคไหม โอเคครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาบอลลงเลยนะครับแล้วเดี๋ยวรอพี่เมย์ตื่นเมื่อไหร่นะครับผมบอลนะฮะก็จะถล่มพี่เมย์ลงไปเลยครับผมเราเอาบอลลงกันครับ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแกล้งพี่เมย์หรือแกล้งตัวเองนะครับเพื่อนๆนะโคตรลำบากเลยครับเพื่อนๆเอากล่องมาดันเอามุ้งเหล็กมาดันนะครับผมเพราะว่าบอลอ่ะพอมันโดนตะข่ายมันแป๊บออกโอเคตอนนี้เข้าประตูก็เต็มไปด้วยลูกบอลแล้วนะครับผมทุกคนต้องเงียบนะไม่งั้นมันจะไม่เนียนพี่เมย์ พี่เมย์ ไม่หิวข้าวเหรอ
นานจังวะ
ยังไม่เปิดไฟเลยลองก่อนลองเปิดไฟ
โอ้ยน้องฟอง ฟองฉี่ไม่ตรงอ่ะ เดี๋ยวฉี่ไม่ตรง ทำไมฉี่ไม่ตรงน้องฟอง ฉี่อยู่ตรงไหนที่นอนฉี่อ่ะ
ไปไหนวะ
ทำอะไรวะ
เออแต่งหน้าอยู่
พี่เมย์ทำอะไรอ่ะ ยังไม่อาบน้
ทำไมหนูฉี่ไม่ตรง
ไม่ได้ฟองอยู่อ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยลุ้น
ไม่ไปไว้
เออนางหวีขนอยู่
เมื่อไหร่มันจะออกมาวะเนี่ย
หวีขนอองฟองอยู่
โอ้โห
เมื่อย เยื่อย
มันนานเกินไป
ใช่
何？お前はもう死んでいる。
ยอมแพ้หรือยัง ได้ไหมเออเข้ามาออกมา โอ้โหห้องพี่เมย์นี่ก็แบบว่าทุกคนคิดเหมือนพี่ไหมครับว่ามันสวยเกินชอบไหมอะครับ เฮ้ยเฮ้ยทำไมขนาดนี้ยังไม่ชอบอีกเขาเป็นคนที่แบบเอาใจยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้าเกิดโวยวายวันหลังจะไม่ทำให้แล้วนะ
นี่มันกี่ลูกเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่ก็แบบว่าครึ่งแสนลูกอะ
แต่ลูกมันเยอะมาก
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยอูมีรูปที่ระลึกนะครับผมถ่ายไว้ตอนที่ก่อนที่จะมาแกล้งพี่เมย์กระเป๋าโดเรมอน
โอ้ย
มีโทรศัพท์ เอาเราก็ต้องถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันหน่อยเนี่ยผมโทรศัพท์ Redmi Note สิบ ห้าจี ครับเพื่อนๆนะนี่ เป็นหนึ่งในรุ่นของ Redmi Note สิบ Series นะครับเป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับระบบ ห้าจี ที่ราคาถูกที่สุดในตอนนี้
โอ้
โอ้ จริง
จริงเหรอ
พร้อมฟังก์ชันครบครันนะครับผมใช้งานได้โคตรสนุกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมเล่นโซเชียลมีเดียถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแถมรองรับ
เออ
ห้าจี ก็ทำให้การใช้งานนะครับผมมีประสิทธิภาพแล้วก็เร็วแรงยิ่งขึ้นนะครับผมกล้องหลัง สาม ตัวนะครับผมนะ ความละเอียด สี่สิบแปด เมกะพิกเซลนะครับเพื่อนๆเห็นไหมฮะมาพร้อมกับเลนส์ macro แล้วก็ระยะชัดลึกถ่ายสนุกมากพร้อมโหมดต่างๆนะครับใช้งานได้หลากหลายเลยเช่นโหมดกลางคืนนะครับก็สามารถมองเห็นได้แม้ในที่มืดนะครับหรือว่าถ่ายวิดีโอแบบ timelapse ก็ได้นะครับนี่ แบบตอนที่เราขนบอลขึ้นมานะครับก็เป็น timelapse อย่างนี้เจ๋งมากๆนะครับเพื่อนๆเมื่อวานก่อนจะแกล้งพี่เมย์ถ่ายรูปน้องฟ่านๆไปน่ารักแต่ลูกบอลนะครับผมแล้วก็มีกล้อง macro นะครับผมสองเมกะพิกเซลกล้องระยะลึก depth sensor อีกสองล้านเมกะพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหน้านะครับผมแปดเมกะพิกเซลเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีชิปเซ็ตระดับเรือธง MediaTek Dimensity เจ็ดร้อย รองรับ ห้าจี มีประสิทธิภาพสูงนะครับช่วยให้การทำงานเนี่ยไหลลื่นแล้วก็ไม่สะดุดโดยเฉพาะการเล่นเกมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแต่ยังช่วยประหยัดพลังงานครับแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอนะครับผมนี่เลยครับทุกคนนะ หกจุดห้า นิ้วแบบ Full เอช ดี พัทนะครับเพื่อนๆนะพร้อม Refresh Rate นะครับผม เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ Adaptive Sync เป็นหน้าจอที่ให้ประสิทธิภาพที่ลื่นไหลนะครับแล้วตัว Adaptive Sync นะครับผมช่วยปรับ Refresh Rate นะครับตามการใช้งานของเราเลยเนี่ยเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานแบบดูหนังหรือว่าเราแบบใช้สตรีมมิ่งหรือว่าทำการโซเชียลมีเดียเนี่ย
เหมือนตอนเราถ่าย เฟซบุ๊กปะบอกว่าไหลลื่น
อ่า อ่าก็จะไหลลื่นไม่สะดุดเลยเวลาเราถ่าย feed Facebook แบบนี้ก็จะแบบว่าลื่นไหลมากนะครับหรือคนที่ชอบเล่นเกมนะครับเล่นเกมก่อนก็ไม่มีกระตุกเลยนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนี่คือแบตเตอรี่แบบ
เออ
ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมก็ใช้งานได้ยาวนานมากนะครับผมสองวันเลยนะฮะระบบก็ชาร์จเร็วมากถึงแปดวัตต์สเปคเครื่องนี้นะครับผมนะถ้าเกิดเทียบกับราคาเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับเพราะว่ารองรับ ห้าจี ด้วยนะครับเพื่อนๆนะเออราคาของ Redmi Note สิบ ห้าจี นะครับถ้าเกิดความจุ แรม สี่ กิกะไบต์ แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์เนี่ยราคา ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ถ้าเกิดความจุแรม แปด กิกะไบต์ แล้วก็รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับผมราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะก็
ถูกมาก
สามารถหาซื้อได้เลยนะครับเพื่อนๆที่ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของเสี่ยวมี่ทั่วประเทศไทยเลยนะครับทุกคนนะโอเค นี่ครับผมเดี๋ยวพอเราปลดตะข่ายนะฮะทุกคนนะแล้วพอเรายกตะข่ายขึ้นนะครับบอลมันก็จะตกลงไปด้านล่างแบบนี้ฮะ เฮ้
เออ
ยลงไปนิดนึงแล้วเว้ย
เอ้ย
ลงไปแล้วแต่ตอนเอาลงอ่ะเราต้องแบบไถบลืดๆเข้ามาเลยเว้ยยกยกขึ้นได้เลยมั้งพี่เมย์
ได้เลยทางไหนได้เลย
เอามาแล้วไหนไหนลองยกขึ้น
ไปเลย
สามสองหนึ่งยกขึ้น เดี๋ยวอูจะลงไป รับหน้าลูกบอลถ่ายลงมาเล เอาเลย โอ้มันโหดมันโหด หัวจะโนแล้วหัวจะโนแล้วเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โห โอ้ตอนนี้บอลเริ่มหนาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ โอ้โหนะครับผมแต่หัวกูเนี่ยโนแล้วโอ้ยตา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 ย โคตรโหดสุดยอดโอ้โหปฏิมากรรมนะครับผม
ยังมีเยอะ
ยังมีเยอะเลยเหรอ
เยอะมาก
อุ้ยพี่เมย์มันจะท่วมสตูดิโอแล้วอ่ะโอ้ยความสูงมันมันไม่ได้แล้วนี่ความสูงมันจะท่วมกระจกแล้วนี่ผมนะลงทุนสร้างขนาดนี้นะครับถามพี่เมย์คำเดียวกล้าโดดลงมาเปล่า
กล้า
จริงเหรอ
เก้าทำให้ขนาดนี้แล้วก็ต้องกล้า
เอ้ยเสี่ยงตายเหรอจริงเหรอ
จริง
พี่เมย์ต้องโดดมาตรงนี้นะถึงจะปลอดภัยเพราะว่านี่ครับหนามากครับมันสูงมากเลยดูบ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 ูไปสูงขนาดนี้เลยนะครับ
ได้ ใช่อันนี้อันนี้พี่เล่นได้นะแต่ว่าน้องๆห้ามเล่นตามนะ
อ่าโอเคน้องๆเก่งกว่ามึงเอาจริงนะ
หนึ่งสองสาม
เจ็บเจ็บเจ็บใช่ไหม
อะไร ไม่เจ็บเหรอ
สนุกไหม เย้ พี่เมย์หายไปแล้ว
พี่บอกไว้ก่อนนะครับน้องๆพี่ทำได้แต่น้องๆอย่าทำตามนะครับ มันไม่ดีนะครับสามสองหนึ่ง
โอ้โห
สบาย
สบายโฟกัสอยากเล่นเหรอครับผมโอ้โฟอยากเล่นใช่ไหมครับโอ้ยครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาแล้ว
<laughs>
มาแปลงโอ้เก่งมากเลย โอ้เก่งจังเลยมาแล้วหนึ่งตัว
เออฟันฟันล่ะ
ไป
น้องฟันฟันมาไม่ไหว
เร็ว
<laughs>
ฟันพุงใหญ่
อ่า เออ
ป๊าป๊าขามาติดพุงอ่ะ เอาเรามาหาป๊าป๊าหน่อยเร็วลูกเร็วมานี่มานี่เร็วเร็วเร็วเออไปแล้วไปแล้วไปไหวลูกไปไหวหนูไหวค่ะหนูไหวค่ะอย่าให้ใครดูถูกพุงหนูโดดมาเย็บ เนี่ยป๊าเคลียร์ให้นะป๊าป๊าเคลียร์ช่วยนะเออหนูไปได้ค่ะหนูมาแล้วค่ะป๊าป๊าขา เออหนูเก่งจังเลยหนูเก่งจังเลยหนูเก่งจังเลยถึงแล้วอีกนิดเดียวค่ะ ติดพุงติดพุงโอ้มาแล้ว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 โอ้มาลูกมาโอ้ หนูเก่งจังเลยคุณแม่เก่งจังเลยหน้าเหมือนฟันฟ้านชิบหาย เหมือนกันเลยลูกถอดโอ้โหหาวเหมือนกันด้วยลูก นิดเดียวลูกนิดเดียวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมานะมาโอ้หนูมาหนูมาหนูมาหนูจะตกแล้ว
เออ
โอ้หนูมา
เอ๊ะมาแล้ว
ไม่หานะ
น้องฟังมาแล้ว โอ้ยรัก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 ที่สุดเลย
เอา ฟ่านๆล่ะ เออ ไปด้วย
อ่ะสุดท้ายนี้นะครับนอกจากจะมี Redmi Note สิบ ห้าจี นะครับเพื่อนๆนะยังมีอีกเครื่องหนึ่งนะฮะทุกคนนะอยากจะแนะนำ Redmi Note สิบ เอส นะครับผมเป็นอีกรุ่นหนึ่งในตระกูล Redmi Note สิบ Series กล้องก็ หกสิบสี่ เมกะพิกเซลนะครับผมมีเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ macro ด้วยนะครับจอเนี่ยแสดงผลนะครับผมแบบ AMOLED นะฮะเครื่องนี้เนี่ยชิปเซ็ตระดับเรือธง MediaTek Helio จี เก้าสิบห้า นะครับแบตเตอรี่นะครับผม ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์เลยนะครับเฮ้ยมึงหาเรื่องอะไร ตัวนี้เนี่ยเรื่องเสียงคือลำโพงคู่มีสามสีให้เลือกนะครับผมสีที่หนึ่งคือ Onyx Grey นะฮะสีที่สอง Ocean Blue แล้วก็สีที่สาม Pebble White นะครับผมก็ไปหาเลือกซื้อสีที่ชอบได้เลยนะครับเพื่อนๆนะราคาเพียง เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับสามารถหาซื้อได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเสี่ยวมี่ทั่วประเทศเลยนะครับเพื่อนๆนะ ว้าว นิสัยไม่ดีเลยนะเราเนี่ย ไปยัดอะไรอ่ะ ไปอาบน้ำไปพี่เมย์ไป พี่เมย์จะเล่นอะไรอยู่อย่างนี้
จะเล่นตรงนี้แหละทั้งวันเลย
จะเล่นตรงนี้ทั้งวันไม่ได้นะเพราะว่าอันนี้มันต้องเก็บแล้ว
โอ้อุตส่าห์ทำให้ก็
ไม่แล้วอูไม่ได้ตั้งใจทำให้อูแต่แกล้งพี่เมย์ไม่ใช่ให้พี่เมย์ดีใจ
ใจ
<laughs>
พี่เมย์เล่นอะไรนักหนา
ตายดีกว่า
ดูฟ่านๆเนี่ยไม่พอใจเหรอ
เออ
หนูยิ้มทำไมคะป๊าป๊าไม่ได้ตั้งใจให้พี่เมย์หนูยิ้มน่ะหนูหนูส่งความคิดเหรอ หนูจะมาหาหนูมาไม่ได้
จะมาหาก็มาไม่ได้ เออ
กระโดดเตะมันเลยไหมมอส
เออ
เดี๋ยว
เออ
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวแกล้งพี่เมย์หนักกว่านี้นะพี่บอก
ได้
เนาะมันมันนะ
จัดไป
คนอยากให้แกงอูคอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ
โอ้โหไม่แกล้งได้เลยตัวแค่นี้
ได้
เออ
เดี๋ยวไปหาวิธีแกล้งอูก่อน
เออ